ส่งคืนเสียไวๆในบัดนี้ หาไม่ เราจะจิก จะตี เจ้าตัวร้ายให้วายปราณ
แม้เจ้าวิหกอันธพาลสันดานชั่ว ใช่กงการอะไรของตัวมาอวดกล้า อันตัวเราเหล่าเทวาก็เก่งฤทธิ์ แม้เจ้ารักชีวิตจงหลีกไป เสียโดยดี
ดูดูทศสีอหังกา อันตัวเรานี้คือพญา ราชปักษา นามสดายุดุมหัน แม้แต่ พระอิศวรผู้ทรงทันและองค์พระนารายณ์ราช ก็ไม่มีฤทธิ์คิดพิฆาตตัวเราได้ เว้นแต่แหวนที่สวมใส่ นิ้วพระหัตถ์พระเจ้าแม่สีดาอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะสังหารผลาญชีวันตัวเราได้ให้คุยโต เพราะรู้เท่าเจ้าน่ะมันโง่จึงบอกให้ แม้นรู้แล้วจงพาพระมิ่งแม่สีดา กลับคืนไป แต่โดยดี ข้าตักเตือนเจ้าด้วยมีจิตคิดปราณีหวังเอาบุญ อย่าหัวรั้นทำหันหุ่น ให้ป่วยการ
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นทศพักปรีเปรมเอ่ยเกษมสารถอดแหวนจากนิ้ว เอ่ยนุ่งคลานฟางประหารปักษาเอ่ยลาไป